ครับกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะทุกท่าน เอฟ ซี ทุกคนเลยนะที่น่ารักทุกคนครับอืมมื้อนี้พวกกับผม กับช่อง NONPOR Channel โอ้พี่น้อง <laughs> อ่ะมาแซ่บมานัวกันครับนี่มื้อนี้มาสำหรับตอนหน้านี้จะเป็นเครื่องเทศนะครับที่เตรียมไว้นะครับ สายขมกับพานนี่ครับผักไส้นี่ใบกะเพรานะครับข่าตะไคร้ใบมะกรูดพริกแห้งพริกสด นะบักเขียบักแข้งพริกไทยสดมา ยาวไปเลยพี่น้องวันนี้เอา ตอนหน้านี่ต้องขอโทษขออภัยนะครับท่านใดที่บ่ทับรับประทานนกมาหืมลิ้นสรัวนะนะมันนี่นะจากแนวใดอรุณเนาะนี่เป็นนกกระทานะครับซื้อมานะครับ จากห้างสรรพสินค้าชั้นนำนะครับเนาะ อ่าอยู่ แถวบ้านอาจจะมีขายนะเป็นนกกระทานะครับผมนะ โลกสวยก็จะว่ากันเนาะพี่น้องเอ้ยนี่อันนี้ก็ อันนี้ครึ่งกิโลครับแต่ถุงหนึ่งนี่มันประมาณกิโลหนึ่งเนาะอ่ะเดี๋ยวจะให้ดู จริงๆจังๆกันนี่นี่ นะ มันคืออาหารเนาะอย่าคิดไปหลายที่ผมทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยนะครับดึงเครื่องในออกให้เบิดเลยนะ ปอดเปิดก็ทะลุออกให้เบิดนะครับเนาะเดี๋ยวเราจะมาฟักกันซับกัน นี่ ประมาณนี้ให้เบิ่งกันประมาณนี้ เออ ไป ก็ได้ประมาณนี้ครับสับบ่ต้องแหลกนะครับผมจะเอาประมาณนี้แล้วก็เอาไปทอดครับผมอ่าทอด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 กรอบๆเนาะ นี่แหละทีนี้เราก็มาทอดนกนะครับ ที่เราฟักไว้ อ้าวอันนี้ก็กรอบแล้วนะครับฟังจากเสียงนะ เสียงตกใส่กระทะนี่ก็ นะ กรอบ สวยเลยครับ อ่ะ พักทิ้งไว้ก่อนจะเข้าเนาะ อ่าครับที่เขาหั่นเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่พริก อ่าใส่ลงไปเลยพริกแห้งพริกแดง กระเทียมโอ้นี่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดครับ จัดเต็มกันเลย โอ้ยยังคักเกลือหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็สากครับขาดบ่ได้ คันขาดสากนี่บ่แหลกเลย ตำวันนี้พี่น้องตำ ใส่ลงไป เครียดให้ผู้ใดเครียดให้เมียเครียดให้ผัวสัดลงไปใส่ครกไปเลยนี่ตำให้มันสะเทือน อืมยาวยาวฮะ บอกคักอะไรได้มั้ย อ่ะระบายออกไปเต็มที่แล้วครับแหลกมุนในปุ้ยเลยครับนี่โอ้โหอ่ะ โอเค อ่ะ จัดการเลยครับนี่เครื่องใส่ลงไป อ่ะหอมแล้วนะครับนี่ ผัดจนหอมแล้วใส่ นกลงไปนะครับ โอ้หอมขนาดเลยเครื่องเทศเครื่องแกงพี่น้องเลย คลุกเคล้าให้เข้ากันนี่บรรเลงลงไปซ้ายขวาซ้ายขวาหน้าหลังส่วนบนส่วนล่างส่วนซ้ายส่วนขวา โอ้ อ่ะมันจะใหม่ก่อนดีป่ะ <coughs> ว้าย <coughs> คักเลยพี่น้องเอ้ยว้าย เดี๋ยว กระทะสอดซะหน่อย อ่ะเดี๋ยว ใส่น้ำจังหน่อยครับจะได้ปรุงเครื่อง อ่ะเริ่มต้นที่ผงปรุงรส อ่า แล้วก็มาผงนัว ว้าว <coughs> ว้าวว้าย น้ำปลาหนึ่ง สอง สาม ปลาฉลามขึ้นบกว้าย แนวได้รวด ไฟยังแห้งทางมาแบบนี้ ผัดจนมันแห้งนะพี่น้องมัน เอาละที่นี่เราก็ใส่ผักใส่จังหน่อยครับเพื่อเพิ่มอรรถรส ความขม อำลำจังลงลงไปจังหน่อยนี่ ผักใส่ผักใส่สายขมเขารู้กันโบ ขมอำลำอำลำเนาะพี่น้อง อ่ะบักเขือชาวบ้านเรียกบักแข้งอ่ะ อันนี้คือกระชายนะครับ ใส่ใส่หัวเอาผมทุบทุบใส่ อ่าลงไปเลยพริกไทยอ่อน ว้าว เอาละ เคล้าให้เข้ากันนี่ สีสัน <coughs> อ่ะ ใบกะเพรา นี่ผัดกะเพราของแท้มันต้องใส่จังซี่พี่น้อง บ่แม่นว่าใส่หอมหัวใหญ่แม่นบ่อ่ะคอมเมนต์คุยกันได้บูย อ่ะปิดรถไฟ เรียบร้อย เฮ็ดง่ายๆหนึ่ง ตำขั่วนก เอาเตรียมถาดเตรียมจานถาดกระถาดวัดบ่นี่เฮ้ยยังไงเอา นี่จานสุดยอดครับอลังการครับก็จานดาวเทียมโบย นี่ ส่วนส่วนพี่น้องส่วนวาง เฮ้ย จานนี้ประมาณราคาว่าอยู่ที่ กี่ซาวไม่รู้ แต่ที่รู้ๆมีแนวแก้ข่าวนี่สุดยอดแม่นว่าพี่น้องจวด <laughs> แก้วว่าซั่นว่า เฮ้ย นี่ละมาเด้อพี่น้องเด้อพายติบเขามาลดเจ้า เสียบเสียบน้ำกัน เนาะขวดลงไป เพีย โอ้คักอีหลี กรอบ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  อืม โอ้ อื้อหือ ว้าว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  ลูกโดดลูกโดด โอ้ผักไส้ขมลำพอดีเลยครับ อ้าว โอ้ จำครับจำแน่ครับ บ่มีข้าวเลยพี่น้อง โอเคครับก่อนจากกันไปนะพี่น้องเนาะฝากช่อง NONPOR Channel เนี่ยไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้องนำจักหน่อยนะครับเนาะกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะพี่น้องเนาะจะได้รับการแจ้งเตือนแล้วก็มาพ้อกันใหม่แซ่บๆนัวๆกันจังซี่นะพี่น้องเนาะคลิปหน้าครับโอเคครับไปแล้วครับสวัสดีครับ โอ้ยเผ็ด <laughs> ออกหอนคอครับ